หก ทริคถนอมของใช้ใกล้ตัวเรา เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าของใช้ใกล้ตัวเรามีเคล็ดลับในการดูแลรักษาง่ายนิดเดียวค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ซักผ้าขนหนูด้วยน้ำส้มสายชูแทนผงซักฟอก หรือน้ำยาซักผ้าจะช่วยทำให้ผ้านุ่มฟูไม่กระด้างค่ะ สอง แว่นตากับน้ำยาล้างจาน ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำอุ่นนะคะ และนำไปล้างทั้งเลนส์แล้วก็กรอบแว่น รวมทั้งขาแว่นได้เลยนะคะ แว่นของเราจะกลับมาเงางามเหมือนเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยค่ะ เครื่องประดับเงินกับยาสีฟัน ทายาสีฟันให้ทั่ว และเช็ดออกด้วยผ้าสะอาด เครื่องประดับเงินของเราก็จะกลับมาสวยวิบวับเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ หวีกับแชมพู การดึงเส้นผมออกจากหวีไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะ ลองใช้แชมพูผสมกับน้ำอุ่น จะช่วยให้เส้นผมหลุดออกจากหวีได้ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันขัดด้วย คราบฝุ่นต่างๆ ก็จะหลุดออกหมดเลยล่ะค่ะ กระจกกับมะนาวและสบู่เหลว ผสมมะนาวกับสบู่เหลวฉีดลงบนกระจก จากนั้นใช้ผ้านุ่มๆเช็ดออกนะคะ กางเกงยีนตัวโปรดของเรา เราก็อยากจะใส่ไปนานๆใช่ไหมคะ การจะช่วยล็อกยีนแค่นำเกลือเนี่ยละลายน้ำ แล้วนำยีนมาแช่ไว้ประมาณ สาม ชั่วโมง เท่านี้ก็หมดความกังวลเรื่องความซีดไปได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ นำเคล็ดลับดีๆเหล่านี้ไปดูแลรักษาของใช้ให้อยู่กับเราไปอีกนานแสนนานค่ะ